ฝีมือไอ้ไพโรจน์เหรอ
ค่ะ ถึงเขาไม่ยอมรับ แต่รินมั่นใจว่าใช่ฝีมือเขาแน่ๆ
ไพโรจน์ เมื่อไหร่แกจะเลิกตามจองล้างจองผลาญฉันสักทีนะ
คุณพ่อคะ ริน มีเรื่องอยากจะถามอะค่ะ
จะถามอะไรลูก
คุณพ่อกับนายไพโรจน์มีปัญหาอะไรกันแน่คะ
เฮ้ยว่าไงวะนที เห็นเด็กบอกว่าแกอยากเจอฉัน นี่แกไปเอารูปพวกนี้มาจากไหน
ฉันว่าแกเปลี่ยนจากถามฉัน มาเป็นตอบคำถามฉันดีกว่า แกเป็นคนเอาไอ้ผงนรกเนี่ย มาซ่อนในโกดังของฟาร์มใช่ไหมไอ้โรจน์
ฉันไม่รู้เรื่องนะเว้ย
โกหก ฉันได้คนไปสืบมาแล้ว แกค้ายาเสพติดจริงๆฉันก็ว่า ทำไมแกถึงได้อยากร่วมธุรกิจกับพวกฉันนัก ที่แท้ แกก็พยายามจะหาที่ซ่อนยาของแก โดยเอาธุรกิจของพวกเราบังหน้านี่เอง ฉันกับไอ้คม ตั้งใจทำงานด้วยความเหนื่อยยาก แต่แกมาทำอย่างเงี้ย ตำรวจรู้เข้าฟาร์มของเราก็จะซวยกันไปหมด ทำไมแกถึงเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้อย่างนี้วะไอ้โรจน์
ฉันยอมรับ แกจะว่าอะไรฉันก็เชิญ ฉันไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองเหมือนแกอย่างไอ้คมนี่ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เมื่อไหร่ฉันจะรวยวะ
แกออกไปจากที่นี่เลย แล้วต่อไป แกไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับที่นี่อีก
นี่แกไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันนะเว้ย อย่าลืมนะ ว่าฉันก็ถือหุ้นในฟาร์มนี้เท่าๆกันกับแก
นี่เป็นมติของผู้ถือหุ้น
ไอ้คม รู้เรื่องนี้เหรอ
ใช่ แต่มันไม่ใจแข็งพอที่จะมาไล่แกออกด้วยตัวเอง มันถึงให้ท่านมาทำหน้าที่นี้ยังไงเล่า
นี่พวกแกร่วมมือกัน ทีผัวฉันส่งเหรอฮะ ถ้าฉันไม่ยอมล่ะ
แกคงไม่อยากให้ธุรกิจของแกต้องได้รับความเสียหายเหมือนกันใช่ไหม โรจน์
นี่แกขู่ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ขู่ มาถึงตรงนี้แล้ว ฉันยอมทำในทุกอย่างเหมือนกัน ถ้ามันจะทำเพื่อปกป้องฟาร์มที่ฉันรัก ฉันทำได้หมด
แกไอ้นที ฉันขายหุ้นแกแล้ว แกพอใจแล้วนะ
ขอบใจ ไอ้โรจน์ แกเลิกค้ายานรกนั่นสักทีเถอะวะ ขืนแกทำต่อไป ยังไงแกต้องถูกตำรวจจับแน่ๆ ฉันเตือนด้วยความหวังดี ไอ้คมมันก็เป็นห่วงแกนะเว้ย
ไม่ใช่เรื่องของแกแล้ว ไม่ต้องมายุ่ง
หลังจากไอ้ไพโรจน์มันยอมเซ็นขายหุ้นให้พ่อกับคมกริชไม่นาน
ปล่อยได้ไหม
ตำรวจก็บุกจับมัน
ปล่อยได้ไหม ปล่อย
ขอทางหน่อยครับ
ปล่อยเลย
ขอทางหน่อยครับ ไพโรจน์
ไอ้เพื่อนทรยศ แกทำให้ฉันโดนจับ
ฉันไม่รู้เรื่องนะเว้ย ฉันไม่ได้ทำฉันไม่เกี่ยวเพื่อน
แกจำเอาไว้นะ แกทำลายชีวิตฉัน ถ้าฉันออกจากคุกมาได้ ฉันจะจองล้างจองผลาญทำลายชีวิตแก ทำลายสิ่งที่แกรัก ทำลายสิ่งที่แกสร้างเหมือนกัน
หลังจากที่ไอ้ไพโรจน์มันออกจากคุกมาได้ มันก็ตามจองล้างจองผลาญพ่ออย่างที่มันพูดมาจนทุกวันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วทำไมนายไพโรจน์ถึงคิดว่าเป็นฝีมือคุณพ่อที่ทำให้เขาโดนจับล่ะคะ
ก็เพราะว่าหลักฐานที่พ่อมี มันไปอยู่ในมือตำรวจได้ยังไงก็ไม่รู้
BugABoo อินเตอร์